สวัสดีทุกคน วันนี้พามาดู ร้านต้นไม้ที่คลองสิบห้านะคะ ห่อเงินห่อทองต้นละห้าสิบบาทเอง มีร้านกาแฟด้วยนะคะที่นี่ ที่นี่คือสวนป้าอินนะคะ ที่คลองสิบห้า มุมนี้ก็สวย ที่นี่ขายต้นไม้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นร้านกาแฟด้วย สวยมากเลย ตรงนี้ก็เป็นจุดที่แบบมาวางต้นไม้ขาย อันนี้ไม้ขีดด่างหรือสับปะรดสีต้นละเจ็ดสิบบาทเองนะคะ ก็เป็นต้นไทรเล็กหน่อยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่ค่ะเพชรน้ำหนึ่ง อ้าวไม่ใช่แล้ว อันนี้คืออัญมณีสีขาวต้นละห้าสิบบาทค่ะ ต้นนี้ก็อำนาจเจริญห้าสิบบาทเหมือนกัน เป็นไซส์เล็กนะคะ คือต้นนี้คือโรยล้นฟ้าห้าสิบบาท บีโกเนียต้นละหนึ่งร้อย อันนี้คือเฟิร์นพลาสติกนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ กวักมรกตดำต้นใหญ่มากนะคะ ก็กระถางใหญ่ๆเลย สามร้อยบาทค่ะ ว้าว อันนี้เสน่ห์จันทร์ นี่เงินหนา เฟิร์นนาคราชต้นละสองร้อยค่ะ เพชรน้ำหนึ่งต้นละห้าสิบ อันนี้มหาเศรษฐีเขียวหมื่นปีต้นละห้าสิบเหมือนกัน พระขุมทรัพย์ต้นละเจ็ดสิบบาทค่ะ ต้นนี้กนกแคระต้นละห้า